ข่าวใหญ่กำลังสั่นสะเทือนการเมืองไทย หลังพรรคเพื่อไทยมีข่าวออกมาต่อเนื่องว่าเตรียมยุบสภา แต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงจะกระทบกับตลาดหุ้นไทยแค่ไหน และนักลงทุนควรจับตากับอะไร วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกผ่านการประเมินของนักวิเคราะห์ชั้นนำกันค่ะ นักวิเคราะห์จากบล.ทิสโก้มองว่าการยุบสภาดังกล่าวอาจเกิดความวุ่นวายตามมา เพราะเป็นที่ถกเถียงว่ามีอำนาจดังกล่าวหรือไม่ และอาจต้องพึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทำให้การเมืองยืดเยื้อ และเสี่ยงเกิดกระแสม็อบต่อต้าน มองไม่เป็นผลดีต่อตลาด ดังนั้นต้องจับตาการเปลี่ยนแปลงการเมืองอย่างใกล้ชิด แนะนำหุ้นพื้นฐานดีและมีปันผลสูงเป็นหลุมหลบภัยที่ดีค่ะ ส่วนนักวิเคราะห์บล.หยวนต้ามองว่าด้วยปัจจัยการเมืองที่ยังไม่ชัดเจนว่าสภาจะสามารถโหวตนายกวันที่ 5 กันยายนนี้ ตามที่พรรคประชาชนคาดไว้หรือไม่ จึงแนะนำให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะตลาดจะผันผวนตามข่าวการเมืองที่ยังกลับไปกลับมา แต่ยังเชื่อว่า downside จะอยู่ในกรอบจำกัด แนะนำ trading หุ้นกลุ่ม Global Play ค่ะ
Share2Trade.